ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป อี พี วันนี้นะครับ มากันอย่างรวดเร็วและเร็วๆเลยนะครับผมนะ ก็เป็นคลิปการเปิดอีกแล้วมาเปิดบล็อกเดียวไม่สะใจแน่นอนครับ วันนี้เราจะเปิด GCP-03 นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเขาประกาศขายในวันที่ ยี่สิบหก แต่วันนี้ ยี่สิบสี่ เองของมันมาก่อนนะครับนะเราเลยมาเปิดกันให้ดูอย่างเร็วๆเช่นเคยนะครับนะบล็อกเดียวเราไม่เปิดอยู่แล้วนะครับ เราเปิดหนึ่งลังเหมือนเดิมแบ่งเป็นสาม part นะจ๊ะเหมือนทุกคลิปที่เราเคยทำกันมาโอเค ไม่ช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ เอาเราจะไปอย่างแบ่งเป็นสาม part part ละสี่บล็อกเหมือนเดิมนะเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับในหนึ่งลังนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะเองสดๆกับมือเลยนะครับนะเสียเวลานิดนึงนะครับกับบล็อกแรกโอเคบล็อกแรกนะครับผมนะ นี่ค่อนข้างแน่นหนานะครับ ต้องเอากรรไกรนิดนึง จะดูกันว่าได้อะไรกันมั่งนะครับ กล่องมันจะเยินตามสภาพอยู่แล้วนะครับนะ เพราะว่าเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ แล้วก็เทปนี่ค่อนข้างยี่ห้อดีครับ ติดแน่น โอเค เปิดกันมาเลยนะครับหนึ่งซองมียี่สิบอ่าหนึ่งกล่องมียี่สิบซองอยู่แล้ว จะมี promo มาให้ด้วยนะครับนะ promo ตัวนี้จะเป็นของคางเงโร่นะครับ มีความสามารถครับเมื่อ van คุณทำการเข้าสู่ทัพ Legion นะครับ เลือก retire rear guard แถวแนวตั้งเดียวกับยูเนียหนึ่งใบ โอ้โห อันนี้ก็คือให้แบบเป็นตัวเผาเลยนะครับ ใครที่ซื้อทั้งบล็อกจะได้ มีหนึ่งบล็อกมีสองใบ โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้แกะกันสดๆนะครับผม ทั้งหมดยี่สิบซองนะครับ ขออนุญาตเคลียร์เฟรมแป๊บหนึ่งซึบซองที่หนึ่งไหนดูซิได้อะไรบ้าง ใบแรก โอเคเลเมนทัลครับผมเป็นหัวแรลูกหินนะครับ ลงมา soul blast หนึ่ง unlock นี่ของมูราคุโมะนะครับ รู้สึกจะเป็นรับ boost นะครับผม วางไว้ก่อน โอ้ พี จี จี Dark Irregular ครับ แล้วสุดท้ายเป็น โอ้ เอส พี ครับผม มุสตาฟา คางเงโร่นะครับนะครับซองแรกนี่ก็ได้คนละ clan กันเลยนะครับ มาซองที่สองนะครับ โอ้ สไตล์หัวแลโกพลาดินครับ มุลาอีกแล้วใบนี้เป็นเกรดหนึ่งน่าจะเป็นตัวทิ้ง stride นะครับนะเห็นมีอ่าเครื่องหมาย stride อยู่นะครับ โอเค ต่อมาเป็นรับ boost Dark Irregular ครับ แล้วก็โกพลาดินอีกแล้วนะครับกูดวิกนั่นเองนะครับ หรือว่าอ่าภาษาไทยที่เขาเขียนว่ากูชื่อกวินเอ้ยไม่ใช่ มันเขียนว่ากูกูกรินนะครับ โอเค ต่อมามูราคุโมะนะครับ ไปอย่างเร็วๆเลย มูราคุอันนี้ลิงโจ๊กเกอร์อ่าลิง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 โกพีจีจีโกแล้วสุดท้ายก็เป็นมูราคุโมะอีกแล้ว โอ้โหนะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ในอ่าบล็อกเนี้ยจะมีประมาณหกแทนนะครับรวมถ้ารวมเคมันจะเป็นเจ็ด Dark Irregular ครับคู่เล่นคู่กับไซคิดโกพาลาดินครับอันนี้เล่นกับบูเฟม พี จี จี Shadow Paladin Link Joker ครับผม Big Crunch นะครับนี่เป็น stride สองนะครับนี่มีความสามารถในการโอเมก้าเขาได้ด้วยนะครับนะ มุราคุโมะนะครับผม อันนี้จะเป็น Shadow Paladin โอ้ดูยากแท้มุราคุโมะอีกแล้วเป็นตัวหลักแล้วก็ พี จี จี มุราคุโมะเป็น เอส พี นะครับนะโอ้โห พี จี ก็ออกเป็น เอส พี ได้นะครับนะตั้งแต่ชุดนี้ไป โกพาลาดินนะครับ อันนี้ลิงโจ๊กเกอร์ครับตัวนี้เก่งมากจำเป็นมากด้วยนะครับ ลิงโจ๊กเกอร์อีกแล้วนี่เป็นดีริเตอร์แล้วก็มุสตาฟาอีกแล้ว ต่อมาครับผมไปอย่างเร็วๆ ทิ้งสไตล์ครับผมโกพาลาดิน อาคู่อาไซคิดอีกคู่หนึ่งตัวรับบูทโกพาลาดินแล้วก็โกพาลาดินครับสเปียร์คอส อันนี้เป็นตัวหลักนะครับผมนั้นเรียกพวกได้อย่างโหดร้ายมากๆต่อมาครับผมก็ยังเป็นโกพาลาดินอีกแล้วโกเยอะจริงๆอ่าชาโดว์พาลาดินมุราคุโมะอันนี้รู้สึกจะเป็นคู่กับมังกัสึแล้วก็สุดท้ายก็ เอส พี Big Crunch นะครับผม นะต่อเนื่องครับผม ลิงโจ๊กเกอร์อีกแล้วอันนี้ไดเรกิล่าครับเป็นตัวรองนี่ skill เหมือนโดลีนแต่ติเจนเบรกนะมูลาแล้วก็ออร่าเกเซอร์ นะครับไปยังดวนดวน ดวนจีไปสนีจ๋าไป คางเอโร่ครับผมเกสามอีกตัวหนึ่งโกพาลดิน มูลานะครับฐานแล้วก็โกพาลาดินอีกแล้ว จุ๊บ ชาโดพาลาดินครับผม ดาร์กอิเล็กกิล่าดาร์กอิเล็กกิล่าแล้วก็มูลา ชาโดครับผมมูราคุโมะสไตล์หัวแร่ลิงโจ๊กเกอร์แล้วก็โกรพาลาดินสเปียร์คอสมาดูซิว่าบล็อกแรกเราจะได้ จี อาร์ เหมือนครั้งที่แล้วเปิดซองแรกได้ จี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย มูราคุโมะ ดาร์กอิเล็กกิล่าดาร์กอิเล็กกิล่าโอ้ พี จี จี เอส พี ลิงครับ ต่อมา ทิ้งสไตล์ชาโดครับผมทิ้งสไตล์ดาร์ก อาคิยาโซของคางเงแล้วก็มุสตาฟา มูราคุโมะครับนี่คางเงโร่ตัวนี้เก่งนะครับนะ มูราคุโมะแล้วก็จิลเดอร์เร่ดาร์กอิเล็กกิล่าครับ ดาร์กอิเล็กกิล่าครับใบแรกทิ้งสไตล์โกรฐานดาร์กแล้วก็สุดท้ายเป็น เอส พี นะครับของมูลา เอส พี นี่ค่อนข้างหลายแบบมากนะครับในชุดนี้ อาร์สไตล์หัวแรดาร์คครับดาร์กอีกแล้ว พี จี จี Link แล้วสุดท้ายก็โกรพาราดินนะครับ สองซองสุดท้ายของบล็อกหนึ่งนะครับผม คางเงโร่นะครับ ทิ้งสไตลิง อา พี จี จี มูลา แล้วก็สุดท้ายคาเลตซอสนะครับสองซองสองซองขออภัยนะครับ ดูผิดซองทับกัน ตัวล็อกของลิงนะครับคางเงโร่คางเงโร่คาเลตซอสโอ้คาเลตซอสสองใบแล้วฮะ ซองสุดท้ายของบล็อกที่หนึ่งนะครับนะ มูลา โกรโกรแล้วก็ Dark นะครับ อันนี้วางผิด โอเค โอ้ก็จากสายตานะครับ Dark มูลาโกรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับนะด้วยตามจำนวนของการ์ดในชุดมันอยู่แล้วแหละนะครับ ที่ว่ามันเยอะกว่าอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ขออนุญาตเรียงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดบล็อกสองต่อกันเลยนะครับนะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งโอเค บล็อกที่สอง นะครับ บล็อกที่สองก็มี promo ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่เราผ่านไปนะครับนะเราไม่พูดถึงมัน อ่ะอันแรกเลยโกรพาลาดินครับ ชาโดโอ้ฐาน Dark แล้วก็โกรพาลาดินอีกแล้ว นะครับ ซองต่อมานะครับผม Dark Dark โอ้นี่ซอง Dark ชัดๆอู้ Dark อู้ P S P G G S P ของลิงนะครับ มุลาครับผม ลิง อันนี้ Dark แล้วก็ Dark โอ้ Dark นี่ดกจริงๆนะครับ อ่าตัวของ Shadow ครับ ไปหัวแล Dark โกรแล้วก็โอ้ จี อาร์ ครับผมนะ จี อาร์ อีกใบหนึ่งของเราในชุดนี้จะมี จี อาร์ สองแบบนะครับ Phantom นะครับผมนะ Phantom Overlord อ่า Phantom Buster Dragon นะครับเป็น จี อาร์ นะครับ จี อาร์ แยกไว้เลยนะครับ ได้นอนอีกใบแล้ว ต่อมานะครับผม Dark มุลา มุลา แล้วก็ เอส พี Go ลิงครับผม Go มุลา แล้วก็ Shadow ครับ Aura Gazer ต่อมานะครับ โกรพาลาดิน อ่า ลิงคาเง แล้วก็คาเง โอ้ คาเงนี่ติดกันสองใบเลยฮะ ไปเรื่อยๆครับนะ ในบล็อกที่สองอยู่ตอนนี้ อันนี้โกร ไลออน พี จี จี โกรครับ แล้วก็โกร โอ้ โกรนี่มาเป็นชุด เขาเรียกว่าโกกันหน่ำนะครับ อา Dark นะครับ เคเลเมนทัลนะครับ แยกไว้ อ่า แล้วก็ริงแล้วก็เป็น อ่า คางเงโร่ โกพาลาดินนะครับ คางเงโร่ พี จี จี Dark แล้วก็สุดท้ายคาเลตซอสนะครับ นะ อันนี้เป็นมูลา โกร คิ โอ้โห นี่สองคลิปะเนี่ย นี่ต้องสองคลิเนี่ย สองนี้แรงฮะ ตีไปทีสองคลิเลย อ่ะ ต่อมาเป็นโกร ทิ้งไต Dark พี จี มูลา แล้วก็บิ๊กครันครับผม บิ๊กครันนี่ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ไดเรกิล่าครับ ใบแรก มูลา Dark แล้วก็โกร มุลาครับผม คาเง โกร สุดท้ายคาเงอีกแล้ว โอ้ มุตาฟานี่ไหลมาเทมาจริงๆ คาเง คาเง มุลา แล้วก็ เอส พี ครับฐานของโกร ลิงโจ๊กเกอร์ครับผมใบแรก ดาร์ค มุลา แล้วก็มุลาอีกแล้ว มุลาเยอะจริงๆ มุลาครับผม ชาโด ชาโด แล้วก็คาเง อ่า มุลา นะครับ ชาโด พี จี จี ลิง แล้วก็โกร อีกสองซองสุดท้ายนะครับ ของบล็อกที่สอง โกร คาเง ลิง ชาโด ซองสุดท้ายนะครับเป็นลิง ดาร์ก มุลา มุลา เอส พี โอเค ก็เหมือนเดิมครับนะโดยตามจำนวนแหละนะครับนะโกกับ ชาโดก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เรียงให้ดีๆ นิดนึง นะครับ โอ้ การ์ดนี้ค่อนข้างลื่นพอสมควร อ่ะ โอเค ต่อมานะครับผมในบล็อกที่สาม บล็อกที่สามนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มี promo ทุกบล็อกนะครับ ไม่ต้องดูแล้ว ซองแรกครับผม บล็อกที่สาม คาเง ริง มุรา ชาโด ดาร์คครับผม ดาร์กอีกแล้ว พี จี จี ริง แล้วก็โก แล้วต่อมานะครับ มุลา คาเง มุลา ดาร์ก ซองต่อมา เคลครับผม เคลที่ติดทุกบล็อกนะครับหน้าบล็อกละใบ โอเค ดาร์ก แล้วก็มูลา ทิ้งไต้ ชาโด ดาร์ก คาเง แล้วก็คาเง โอ้ ไอชิคาเงกับตัวมุตตาฟานี่ติดกันเกือบทุกบล็อกเลยนะ ดาร์ก โกร ดาร์ก แล้วก็ชาโด ชาโดครับ มุลา ขออภัยวางผิด ลิง แล้วก็โกร ชาโด ดาร์ก ดาร์ก มุลา ต่อมานะครับผมนะ ลิง คาเง คาเง แล้วก็ ชาโด โกรครับ มุลา ดาร์กโก มุลา ชาโด ชาโด ลิงครับ พี จี จี โอ้ อันนี้รู้สึกจะติด เอส พี บ่อยมาก มุลา ลิง โกร มุลา อาโกรครับ ชาโด มุลา แล้วก็ เอส พี บิ๊กครัน ลิงครับ มุลา โกร โกร โอ้ จี ไอ อีกแล้ว วันนี้ชื่อ จี ไอ ใบหนึ่งนะครับ พระเจ้านั่นเองนะครับนะ วางไว้ข้างๆก่อน โอเค บล็อกต่อมากันเลยนะครับ Dark โกร ชาโด แล้วก็ บิ๊กครัน ลิง โกร ลิง ลิง แล้วก็มุตตาฟา คาเงโร่ โก ดาร์ก โกร โกร โอ้ย นี่ซองโกพาลาดินชัดๆ อีกสามซองสุดท้ายครับ ของบล็อกที่สามของเราใน part แรกกัน ลิง ดาร์ก มุลา ชาโด สองซอง คาเง โก มุลา โกร ซองสุดท้ายครับของบล็อกที่สาม มุลา ชาโด มุลา แล้วก็มุลา เอส พี โอเค ตอนนี้อ่าจะเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมเลย คือเปิดไปสามบล็อกแล้วนะครับ มันก็พอๆกันอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ไม่เยอะกว่ากันไม่น้อยกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคาะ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 นิดนึง โอเค ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้เราได้ จี อาร์ ไปสองใบนะครับ บล็อกสุดท้ายของ part แรกกันเลยดีกว่า มา บล็อกสุดท้ายนะครับของ part ที่หนึ่ง ซองแรกเลย Dark ครับผม คาเง่ Dark แล้วก็มุลา อ่า ลิง โกร Dark แล้วก็คาเง่ เคเลเมนต์ออกไป อันนู้นเลย อ่า ลิง มุรา โก มุราครับผม Dark คาเง โกร มุลา คาเง โกร คาเง มุลา มุลา Dark ชาโด ลิง Dark ลิง ชาโด เริ่มขยับไปเยอะนะครับ ตกเฟรม โอเค อ่ะ ขยับเข้ามาหน่อย Shadow โกรคาเง แล้วก็ Shadow สองต่อไป คาเง มุลา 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 หุ้ย สองมุลา สองต่อมาครับ โกร โกร Dark Shadow ยาวๆกันไปนะครับ Dark โกร โกร มุลา โกร Dark Dark โกร มันโกรซองโกรกับ Dark ชัด Dark ครับผม ลิง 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 เอ้ย นี่มันซองลิงโจ๊กเกอร์ ต่อมาครับผม มูลา Shadow ลิง คาเง ประมาณ สามสี่ ซองนะครับ มูลา คาเง มูลา แล้วก็ Shadow นะครับ โอ้ เยอะกว่านั้น ประมาณ ห้าซอง Dark ลิง มูลา โกร มูลาครับผม Shadow มูลา โกร ประมาณ สามซองนะครับ ของ part หนึ่งจะจบแล้ว Dark Shadow โกร Shadow สองซองสุดท้าย เป็น Shadow โกร Shadow โกร ซองสุดท้ายครับผม ของบล็อกที่สี่ของ part หนึ่ง Shadow โกร มุลา และก็ Dark โอเคนะครับ ก็จบและหมดแล้วนะครับนะทั้งหมดจากสายตาเนี่ยคือจริงๆมันเท่ากันแต่ตามจำนวนการ์ดนะครับนะ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ part ที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสักพักนึงนะครับเดี๋ยวพี่ทำ part สองแล้วรอดู part สองกันอย่างเช่นเคยนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะครับฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel นะผมจะมีคลิปรีวิวดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องมาทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ